สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมเดี๋ยวมาส่งงานนะครับ ให้กับคุณชานนท์อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าประจำนะครับท่านนี้นะ ก็มีทั้งส่งมาโมแล้วก็ซื้อปีโมไปจากทางร้านนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็ส่งเป็นตัว ท็อป SPL ให้อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับ ผมเดี๋ยวรบกวนลูกค้าเดี๋ยวฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
ขน้องแม่พอ
ผม test เป็นแนวแสดงสดนะครับ
ได้แต่กัดแขวสู้ต่อ
เอาชุดกลางแหลมก่อนนะ
บอกใจห้ามท้อทุกวัน ถ้าบ่ตัวกัน ใจนั้นน้องบ่ได้ติด คนที่ฝากชีวิต ขอให้เป็นอายเท่านั้น น้องมีแต่ใจกับฮักได้อายเท่าของกัน ย่านแต่พลังน้องนั้น บ่สนเป็นผู้สาวอาย ถ้าอายเป็นคู่ที่ฟ้าเพิ่นอยู่มา
ปรับนะครับ
ส่ง ปลายฝนเฮาคง ได้ครองหากันสมใจ
เบสนุ่ม
แต่ในวันนี้ตามฝันที่มีสากอเด้ออาย
ครับ นุ่มลึกๆนะครับ
น้องเสือว่าฮักจริงใจ
เบสแข็ง
คงหนุนบุญฮักเอาสอง ขอบคุณที่ส่องที่มองเห็นสาวคนนี้ สิทำหน้าที่ ให้สมกับอายหักน้อง พิธีวิวาห์บ่สำคัญกว่า เขาทั้งสอ
แล้วไปต่อไปต่อกับ
ง
mid low แล้วนะครับ
ขอให้ใจอายกับน้องเป็นความหัก ที่ฟ้าเพิ่นสุขมา ใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยกันแล้วกันค่ะ ช่วงนี้อยู่ช่วงผลงานเพลงช้ากับเราทีมงานนะจ๊ะโคราชกันสักครู่แล้วกันนะคะ
นะครับใครที่ชอบเบสแนวแน่นๆนะครับ ผมแน่นๆจุกๆกระแทกนะครับ ก็หมุนความถี่ขึ้นมาเสียงสูงตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือชอบนุ่มๆนะครับ อ่ะนะครับ เนี่ยเบสลูกใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือนุ่ม นุ่มแบบนุ่มลึกๆเลยนะครับ ลึกๆนุ่มๆลอยๆนะครับ นะครับเพลงเดียวกันนะครับ เราสามารถปรับความถี่ได้เลยนะครับ อยากได้ความถี่ไหน ความถี่แข็งนี่ตอนนี้ ไปต่อความถี่ mid low นะครับ จะได้ยินเสียงอืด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 อยู่ในดอก นะครับ อันนี้ได้ยินแต่ sub อย่างเดียวนะครับ นะครับ ดึมดึมอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเสียงอ่าเบสเข้ามาปนนะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับผม เอส พี แอล นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ราคาตอนนี้นะอยู่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมโอนเงินส่งให้ฟรี มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมภายใต้แบรนด์ของ JKT นะครับผมรับประกันให้นะครับผมตัวนี้ผมส่งเองทุกตัวนะครับแบรนด์ JKT นะครับผมถ้าเป็นงานใหม่มือหนึ่งนะครับผม test เองส่งเองทุกตัวนะครับผมลูกค้าไว้ใจได้เลยนะครับนะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถึงจะมีปัญหาภายในเจ็ดวันนะครับ ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับผมลูกค้าสบายใจได้นะครับ หลังจากนั้นก็ซ่อมให้ฟรีนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณมากๆครับ ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้รีบจะส่งไปให้นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ